สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะ พี่พี่จ๋าสำหรับ ของเมื่อวานเนาะวันที่ 31 เดี๋ยวแอดเขียนผลแป๊บหนึ่งนะคะ 8 6 5 2 4 9 3 8 นะคะผลในรอบแรกนะคะพี่พี่จ๋าผลในรอบแรก 566 ล่าง 73 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปในรอบพิเศษ 802 ล่าง 72 แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ในรอบปกติ 865 ล่าง 56 หลุดไปเช่นกันนะคะ แต่ว่าเด่นที่ 5 วิ่งรูดที่ 5 มาบนมาล่างเนาะแล้วก็ในรอบ VIP นะคะ 249 ล่าง 38วิ่งรูดที่ 9 มาแอดให้ไป9094 เนาะเน้นไป 90 มา 94 นะคะสำหรับในรอบ VIP เนาะยังไงก็ตามต่อแล้วกันนะคะพี่พี่จ๋า สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่พี่จ๋าให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะตามต่อนะคะของวันที่ 1 นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน ชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะ มาดูกัน เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้สำหรับท่านที่ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะแอดให้เด่นไปที่ 8 นะคะ 0 1 หรือว่าใครจะจับชุดวินในนี้ได้เลยนะคะ สำหรับเด่นที่ 8 นะคะพี่ๆจ๋ามาดูกัน เด่นที่ 8 เด่นที่ 0 แล้วก็เด่นที่ 1 เด่นที่ 8 นั้นแอดให้ไปที่ 82 86 นะคะ 07 09 15 19 นะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เด่นที่ 8 นะคะ เด่นที่ 8 แอดให้ไปที่ 86 หรือ 89 นะคะถ้าใครไม่ชอบ 86 ก็กลับหัวเป็น 89 นะคะ 09 ส่วน 1 ก็ 19 นะคะวันนี้ แอดเขียนให้เพื่อป้องกันการลืมด้วยเนาะพี่ๆจ๋าวันนี้ไป 9 ไป 6 นะคะ ก็จดไว้แค่ไว้นะคะ แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ